วันที่หกหมื่น
โคตรพ่อเลย
พ่อกันจะพวกดนตรีลง
ส้นส้นไปเลยส้นไปเลย
อายบอที่เมื่อน้ำมันพอ อายบอที่เมื่อน้ำมันพออายบอที่พออายนี้ ที่เป็นอายแท้ที่เมื่อน้ำมัน ตาย อายบอตายสมัย อายบอจบ อายเอาหัว ตายเอาเต สุข ตายให้เจ้าสุขเย็น ลาเพ อาย โอเค โล สาวเสีย
เอาต่ออีกเลยต่ออีกเลยพอพอหรอกนะ เอาทุกท่านไม่ได้มาดิ
นั่งในรถ
สาวใจ
ในรถ
หัวใจ เป็นเมียน้อย คอย คอยคอยตามหัวมา บ่มีคืนมัน บ่มีกำหนดเวลา รอถ้าจะมา โอกาสเพราะเขาจะมี มีผัวทันทีก็ถึงสามีคนอื่น ตายทันยืนสุดปืนก็คืนชี พอรู้สึกตัว นอกนั้นก็ยังเป็นดี ว่าลาวเลยมีเหมือนตกอาเวจีทางเป็น โอ้หน้าตาเบเกินละที่ปีละครั้ง บ่สมหวัง ความทางลำบากยากเย็นมีอุปสรรค ความทางเศร้าสวยบายเย็น เหมือนดังมีเวร มีกรรมนับกรรมตะนอ สงสารและคน เป็นคนที่มีความด้อย หัวใจเลื่อนลอย คอยน้อยใจเป็นลอย เหตุความความเหงา โศกเศร้ามากมายกายกอง นี่น้องชีวิตเป็นลองจะต้องฝืนใจตัวเอง บอกให้น้อยเด้อผมมีน้อยเด้อ เออเออ เออ เออ
ใส่แล้วจอคอยไปใส่แล้ว
ผมหน้าสามีเป็นนาทีปี
นี่เจ้าจะมาตีนี่
ละครั้ง คงบ่สมหวัง ความทางว่าเปล่ายากเย็นมีอุปสรรค ขวางทางต้องสวยบายเย็น นั้นยังมีเวร มีกรรมนับกันสนอง สงสารและคน เป็นคนที่มีปองด้อย หัวใจเลื่อนลอย ลอยลอยใจเป็นลอย เก็บความงำเงา โศกเศร้ามากมายกายกอง ที่น้องเสียเลือดเป็นลองจำต้องฝืนใจตัวเองขอบใจขอบใจขอบใจเด้อ ไปเงินรวย เอ้า เออเล่นมาเล่นมาเล่นมาได้เขาได้เกตเด้อ เออทุกทุกคนเนาะ เออเฮงๆรวยๆเนาะ เออ เออเอาขอบใจหลายทุกภาคส่วนเออ ได้มาร่วมงานปีงานใหม่ เออใส่ยันเต็มบดีเนาะเออขอให้พวกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นยืนเออเงินเลยเนาะโทษให้เข่าเด้อเงินบาทไหลมาดูแลได้เข่าเนาะเออขอให้พวกท่านจงมีสุขภาพ เข้มแข็งเนาะเอออายุวันนาสุขภาละทุกคนเด้อคิดทำไมวันนี้เนาะเออทางทีมงานเอออาจารย์ดนตรีของเราเออได้มาเอ่อนำพา พอเป็นพี่น้องพ่อเบิกบ้านประเสริฐใน ระวงสามัคคีในมื้อนี้เนาะขอแสดงความขอบใจหลายๆทางแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่ได้มาร่วมในงาน คืนนั้นใหม่ใส่หาเต็มมื้อนี้ของ พี่น้อง สามัคคีงานของเราเนาะมื้อนี้เด้อทั้ง โฆษกท่านบุญเลิศกับเมื่อแล้วปฏิ พื้นที่ปฏิงานเป็นแบบมื้อนี้เนาะ ยังได้แต่โฆษกน้อย แต่ว่าที่ว่าไอ้สิ่งถึงเด้อมัน เป็นโฆษกเออ เออเอาแสดงความขอบใจหลายๆบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่ได้เชิญมา งานคืนนั้นใหม่ผู้คนต่อแขกของพี่พี่น้องๆของเราวันนี้ ขอให้บรรดาท่านทุกภาคส่วน ทุกคน รัก